ออกมาเพื่อวันนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณตบมือให้นางด้วยค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปครับคุณหนุ่มรีวิวฝากผลงานหน่อยดีกว่าค่ะ
ขอฝากพวกเราทั้ง6คนนะครับค่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่า ทีเลยแน่นอนว่าของเรานะจะได้กลับมาอยู่กับ
ค่ะ
รวมถึงซิงเกิลใหม่นะครับเดือนหน้าที่ทุกคน
อะไรก็ได้ใช่ไหมอ่ะจะมีคนซื้อไหมหรือว่าเราเก็บเองเลย
ค่ะ
เต็มที่กันมาก
เก็บเอง
ขอเบื้องหน้าเบื้องหลัง
แล้วเราตามใจฉันแล้วนะ I love มาเล่
ความเรื่อง ก็ขอฝากพวกเราด้วยครับ
ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือกับหนุ่มวีริวค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Angry Bird ของคุณเจนชมพูนุชค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับบนเวทีด้วยค่ะ โอ้ยคุณเจนค่ะสาวสวยของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานที่บอกนะคะมหกรรมงดสุราทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชันวันนี้ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเรามาร่วมงาน มหกรรมงดสุรานะคะก็อยากจะให้ทุกคนเวลาดื่มสุราเนี่ยก็ต้องคิดไหวก็ขับรถขับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่
ค่ะก็ทางที่ดีก็งดไปเลย
จริงๆใกล้ปีใหม่แล้วด้วยค่ะคุณเจนอาจจะมีอะไรบอกเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมหรือว่าเซเลบริตี้ที่อยู่ในงานไหมคะว่าปีใหม่แล้วจะขับรถขับราก็ต้องดูแลให้ดีนะ
ใช่แล้วค่ะ แน่นอนปีใหม่นะคะงานรื่นเริงนั้นมีแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาไปไหนให้ใช้สติค่ะดื่มสุราก็ดื่มอย่างพอเหมาะพอควรแต่ที่ทางที่ดีก็คืออย่างที่เจนบอกนะคะก็คืองดไปเลย
ค่ะ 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 โอ้ยเลิศเป็นผู้หญิงที่กลัว
ไปเที่ยวกันแบบว่าสนุกสนานต้องเฮฮาไม่จำเป็นต้องดื่มสุราก็ได้เราไปแดนกันแบบว่าเมาบีบนี้แอปเมาก็ได้ใช่
สนุกสนุก ถู ก เราแอปเมาก็ได้ว่ากินนมสดพอตำรวจเป่าเป่าเลี้ยวเข้าไปเลยจ้าแล้วพอตำรวจให้เป่าเป่าปุ๊บตำรวจบอกให้ทำไมมันแล้วแบบเมาทำไมล่ะตำรวจหน้าแตกไปเลยจ้า
เออ เออ ใช่แอปเมาไปอย่างนั้นดีกว่า
นะคะ
ค่ะ
วันนี้เอาหมอน Angry Bird มาด้วย
อืม
สวัสดี คุณสุขไวไหมคะ อ๋อนางจันมาเอาถือกล่องรับบริจาคด้วยไงคะถือกล่องรับบริจาคใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวน้องจุกจะอยู่ข้างหน้านะคะคอยรับบริจาคเดี๋ยวให้เชิญชวนหน่อยว่าประมูลของเราราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ดีคะ
เริ่มต้นนะคะ200
เอางี้ก่อนที่จะประมูลถาม ปกติเป็นคนชอบ Angry Bird อยู่แล้ว
ชอบเล่นมาก
เห็นว่าเป็นของรักมากๆวันนี้ยอมเอามาอย่างเงี้ยทำไมถึงยอมเสียสละวันนี้ล่ะคะ
ก็เพื่อที่จะทำบุญ ที่เราได้มีความสุขแล้วใช่ไหม
แล้วราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่200 บาท
200 บาทเองค่ะก็คือช่วยกันทำบุญนะคะก็คือว่าเงินนี้ไปทำบุญ
ใช่ เลิศเลอแบบนี้นะคะราคาเริ่มต้นที่200 บาทอะไรให้มากกว่า200 บาทไหมคะ300ค่ะ มีใครอ่ะ400ค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะจาก Angry Bird นะคะราคาไปไวมากๆเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่400 บาท โบกัสทีทูสนใจไหมคะพอเป็นของคุณหญิงมรกตเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ500 บาทค่ะ คุณพี่ภูของเรานะคะบอกก่อนเลยจ้าสวยด้วยรวยด้วยนะจ๊ะไม่ยอมใครนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะ
ใช
โอ้โหแต่เท่าไหร่คะ600
่
บาทคุณพระคุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยปิ้งองค์ใจได้หรือสุดแพงแสนเขวจริงๆพี่ตอนนี้อยู่ที่600 บาทนะคะ Angry Bird สีแดงฉานตรงนี้นะคะน่ารักเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ600 บาทเพราะฉะนั้นใครให้มากกว่า600 บาทตบกระเป๋าปับปับปับหยิบขึ้นมาเลยค่ะใครให้มากกว่า600 บาทคะ มีไหมคะ คุณพี่จะถ่ายรูปหรือว่าไงคะอ๋อยกมือขอถ่ายรูปขอโทษค่ะเราก็รู้ว่าคุณพี่จะประมูลนะคะใครให้มากกว่า600 บาทไหมคะ มีไหมคะโอ้ตายแล้ว700 บาทค่ะ สวยและรวยมากจริงๆนะคะสำหรับพี่นะจ๊ะ
นึกว่าพี่แหม่มมา
ฉันตกใจนะจ๊ะฉันตกใจนะจ๊ะว่าโอ้แต่ละนางเพิ่งกลับมาจากเกาหลีไงเธอไปอบตัวไงไปกินโซ
เออนางรวย ใช่
ไง
เออ
นางไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีกลับมาก็สวยขึ้นรวยขึ้นคุณแม่ตรงปากฉันรวยนะจ๊ะตอนนี้ใครให้มากกว่า700 บาทค่ะ เราจะมองหน้านะคะอย่าให้แพ้วีวีนะคะวีวี850คุณพี่ขาเมื่อกี้ไม่ประมูลต่อเหรอคะไม่สู้เหรอคะคุณพี่ขา ทำไมล่ะคะเอางบสด หายฉันก็ได้2 คนผัวฉันก็ได้2 คนจริงๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะแล้วกลับบ้านมันก็แบ่งกันก่อนคนละวัน2 วันตอนเท่าไหร่คะ คุณพระ850 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะเรียกว่าข้าวกลางวันหมดไปมื้อหนึ่งแล้วนะคะรวมกับข้าวเย็นแต่ว่า I don't care แอร์นะคะเพราะว่าเราเป็นเซเลบริตี้นะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่850 บาทนะคะ จับกระเป๋าค่ะหยิบเงินขึ้นมานับค่ะนับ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 ตอนนี้850 บาท โอ้โห890 บาทค่ะ ฉันบอกก่อนนะจ๊ะว่าพี่ซื้อเขียนผู้หญิงนะจ๊ะไม่ยอมนะจ๊ะ ไม่ยอมจ้ะเรื่องเสียหน้าไม่ได้จ้ะขอบอกนะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะตอนนี้อยู่ที่890 บาทนะคะราคาทะยานขึ้นไปสูงมากๆนะคะตอนนี้นะเรารอลุ้นนะคะว่าใครจะให้มากกว่า890 บาทโบกัสหา สนใจไหมคะ ทำไมเธอไม่ประมูลของผู้หญิงเลยอ่ะยอมแต่ของผู้ชายเหรอโบกัส โบกัสทีวีภู ไม่ได้นะเธอนะเธอต้องประมูลของผู้หญิงบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้ราคาที่890 บาทใครให้มากกว่า890 บาทคุณพี่ด้านนี้คะ ยังไงคะ ยังไงคะ อะไรเพิ่มพันหนึ่งเหรอเนี่ยทำสองทีอย่างเงี้ย พอ700เข้าเลยไม่หมด ไม่หมดโอ้ โอ้โห โอ้ 900แล้ว ไม่รู้สองคนเอาไหม เอาก็เอา ไม่เอาเอาคันนี้นะคะ890 บาทค่ะ890 บาทครั้งที่หนึ่ง890 บาทครั้งที่สองด้านบนเอาไหมคะด้านบนค่ะ ด้านบนเอาไหมคะ ไม่มีใครตะโกนเลยลงมาเลยนะคะ890 บาทครั้งที่สุดท้ายค่ะ เชิญค่ะ นะคะพี่มุกของเรานะคะสวยด้วยรวยด้วยนะคะเก๋ด้วยผมยาวนะคะหนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง เอาพอแล้วเหรอพี่เหรอ เพราะฉะนั้นนะคะได้เลยนะคะ890 บาทตบมือค่ะ นะคะแต่เดี๋ยวเราให้ฝากอะไรหน่อยนะคะว่าพี่เขาประมูลไปแล้วอยากจะฝากอะไรถึงพี่เขาบ้าง อย่าขำนะจ๊ะ
ก็ ทำบุญไปแล้วก็ขอให้รวยๆนะคะ
ค่ะ
สวยๆเฮงๆนะคะ
นะคะ
ค่ะมีงานเข้าศิลปินเยอะๆค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆค่ะเชิญค่ะ ก่อนจะจากกันไปให้พูดอะไรหน่อยถึงที่บอกว่าฝากเชิญชวนหน่อยสำหรับมหกรรมงดสุราทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชัน
ค่ะก็เราก็อย่างที่บอกนะคะอย่างปีใหม่เนี้ยค่ะ งานรื่นเริงต่างๆก็ต้องดื่มสุราดื่มอะไรปกติถ้าเราจะงดได้ก็ดีค่ะแต่ถ้างดไม่ได้ก็คือควรที่จะให้น้อยลงค่ะพอกับตัวเองนะคะเวลาขับรถขับราอะไรอย่างนี้ก็จะได้ปลอดภัย
ขอเสียงปรบมือค่ะ แต่ทีนี้สำคัญคือเธอจะไม่ลงใช่ไหมเธอจะอยู่กับคุณผู้โกะใช่ไหมล่ะ
อยู่กับได้
และเซเลบริตี้ท่านต่อไปนะคะต้องบอกก่อนว่า สวยนะจ๊ะงามนะจ๊ะจอดรถมาจากลงข้างล่างรถนะจ๊ะฉันบอกก่อนออร่าจับนางมากฉันจอดข้างๆฉันรอให้นางเดินมาถึงที่นี่ก่อนเราให้ลงมาสวยๆที่หลังขอเสียงปรบมือเธอต้องพูดคำพูดว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับเดี๋ยวฉันจะทำของเราให้
ขอเสียงปรบมือ
แทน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  แทนแทนแท
พี่บีพันวลิน
น เชิญค่ะคุณบีมค่ะ
ใหญ่เชียว
ไม่ได้เปิดตัวเล็กๆไม่ได้ไม่ใช่พวกเรานะครับคุณบีมขาวันนี้เป็นยังไงบ้างที่บอกว่าอากาศค่อนข้างร้อนแต่เราสู้ไหมคะ
ใช่ค่ะสู้อยู่แล้วค่ะ
วันนี้คุณเอาอะไรมาประมูลคะ
เราไม่ดื่มเหล้านะคะ ถือมาเหมือนชุดเดียวกันเลยนะ
เนอะ
ถือมาเหมือนชุดเดียวกันเลยอะ
ใช่ เลิศเลอมาก โอ้โห ถ้าถึงตลาดเพชรนี่เรียกว่าน่าจะเจ๋งมากเลยอะค่ะนะคะอ่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยค่ะก็เอากล่องมาประมูลด้วย
วันนี้เป็นกระเป๋าได้ด้วยนะคะสวยๆสวยๆหรือว่าจะใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง
เนาะ อ่าฮะ
เราจะอนุบาลยิ่งกว่า
อะละเห็นกล่องสวยๆแบบนี้
ครับผม ยินดีต้อนรับ
ราคาเริ่มต้นนี่เท่าไหร่ดีครับคุณพี่ครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
โชว์กล้องหน่อย
สวัสดีครับกับ
ได้สวย
นี่
สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับวันนี้
I love ballet DM แล้วก็วันที่
199 บาทราคาจิ๊บจิ๊บเบาๆสบายกระเป๋า
สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้ากับงานมหกรรมงดสุราทั่วไทยนะครับเทิดไท้องค์ราชันนะครับวันนี้สำนักงานของเราก็จะมี
มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครให้มากกว่า 199 บาทยกมือค่ะ เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
กิจกรรมหลายอย่างนะครับในงานวันนี้นะครับอย่างเช่นการทำเข็มกลัดทำมือนะครับวันนี้เรามาบอกเรียนครับและ
โอ้โห 250 น่ารักมากค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่
การ ปาลูกโป่ง
250 บาทนะคะ
โดยการใส่แว่นจำลองการเมานะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีของแจกของรางวัลมา
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ ยังไงคะ
เพียบครับรับรองว่าวันนี้ของ
ยังไงคะ เท่าไหร่คะคุณพี่ยังไง
เราแจกไม่หมดเราก็กลับบ้านนะครับ
จัดเต็มโอ้โหราคากระโดดมากนะคะตอนนี้ไปที่ 400 บาทแล้วนะคะ
ครับผม รางวัล เสื้อลึกใหญ่ขนาดนี้ครับ
ไม่ธรรมดานะคะใครอยู่แถวนี้นะคะอยู่ฝั่งตึกตรงข้ามได้ยินเสียงวิ่งมาประมูลได้เลยนะคะเราเอาเงินมาประมูลค่ะเข้าคุณพี่ผู้ชายอ่ะอย่ายิ้มอย่างเดียวประมูลไหมคะเท่าไหร่ดีคุณพี่
ครับผมสนใจเล่น
500ไหม 500 ไหม
เกมปาลูกโป่งไหมครับ
500 บาทค่ะ
ครับ อยากเล่นต่อแถวมาเลยดีกว่าครับกติกาง่ายๆครับมี
คุณพี่ประมูลไป 500 บาทแล้วนะคะ
ลูกดอกให้ 5 ลูกครับ
ถ้าเกิดคุณพี่ 5 ทุ่มนะ
ปาได้5ดอกก็รับเสื้อไปเลยครับเสื้อยืด
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ราคา
ที่ระลึกนะครับ
คือมิลูกุ
500 บาทแล้วค่ะ
4ดอกก็จะเป็น
ใครให้มากกว่า500 บาทนะคะ
ผ้าครับ ว่าดีครับ
รู้ว่าเรารู้หลายภาษา
เราจะมองหน้าไหมคะเราจะมอง่หน้า
ใช
ของรางวัลเรามีให้เลือกเยอะ
500 บาทไหมคะ
ง่ายๆ
สาวๆด้านนี้ยังไงคะ
ปากันใกล้ๆง่ายๆแต่เรามีแว่นจำลองการเมาครับ
ด้านหลังค่ะ ด้านหลังยังไงคะ มีใครให้มากกว่า 500 ไหมคะ
แว่นจำลองการเมาตัวนี้เป็นแว่นที่
ยังไงคะ
เสมือนการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียงแค่ถึง 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณพี่เมื่อกี้ อ๋อ
แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเพียง 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่มีใครคุณปักใครว่าจะ ใครให้มากกว่า 500 ไหมคะตอนนี้ในราคา 500 บาท
ทีแรกที่ท่านโดนเมื่อดื่ม ไปในขณะขับรถก็คือเมาแล้วขับแน่นอนครับ
ด้านนี้ไม่สู้เหรอคะ ด้านนี้ไม่สู้เหรอคะ 500 บาทค่ะ
DM Family ฮิฮิ
คุณขา
อย่าคิดมากครับของฟรี
น้องสาวคุณขา คุณประมูลสิคะเท่าไหร่ดีคะ
อ้าวลองได้เลยครับ
600บาทค่ะ
เอ๊ สวยไหม
ตอนนี้อยู่ที่600 บาทแล้วนะคะ
ถ่ายก็หน้าบานสิ
เงินนะคะรายได้นะคะเราจะทำบุญ
เอาถ่ายไกลๆ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
นะคะว่าเงินเนี่ยนะคะทำบุญตั้งแต่ต้นปี
อ่ะ
ทำบุญไปที่ลอตเตอรี่ไม่ได้
หน้าเล็กยัง
เล็กแล้วเล็กแล้ว
ใกล้สิ้นปีแล้วปีใหม่แล้วนะคะร่วม
มีใหญ่แล้วเนี่ย
นะคะจะได้ทำให้สวยๆรวยๆ
นุ่นโชว์หน่อย
เลยใคร
ใช่แล้ว
ยากก็ขอให้เราหล่อ
นี่ชื่อนุ่นภาษาเกาหลีค่ะแปลว่าหิมะ
ว้าว
นี้600 บาทแล้วนะคะ
อ๋อ
นุ่น แปลว่าหิมะในภาษาเกาหลีอะโชคดีบังเอิญมาก
ด้านนี้เท่าไหร่สู้ไหมคะ
เยี่ยมมาก
ด้านข้างๆสู้ไหมคะ
น่ารักดีอ่ะ
ด้านหลังสู้ไหมคะ
ไปข้าง
เราจะนับแล้วนะคะ
เอาเข็มกลัดฝากพี่โจไว้ก่อน
อย่าเงียบค่ะอย่าเงียบค่ะคุณพี่คะ อย่างเงียบค่ะยังไงคะ ไม่เอาฉันจะไม่ยอมอยู่ที่600ฉันจะไม่อยู่ที่600หรอก
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ได้ป่ะเดี๋ยวจะขึ้นโชว์แล้วนะเดี๋ยวลงมา
เราจะอยู่จนถึง